ก็เลยได้เอา กบมา เพาะครับผมเอากบมาเพาะเพื่อว่าจะให้มันไข่แต่ก็ ปรากฏว่าก็ไข่อยู่ครับผม บ่ตกเนาะครับ คืนนี้ฝนบ่ตกก็เลย อันนั้นซื่อๆเอามาเพาะเบิ่งมันเป็นวันพระ ที่ขาวๆนี่ครับขาวๆข้างบ่ตกเนาะครับ คืนนี้ฝนบ่ตกก็เลย อันนั้นซื่อๆเอามาเพาะเบิ่งมันเป็นวันพระ ที่ขาวๆนี่ครับขาวๆข้าง เห็นเนี่ยเห็นเนี่ย มื้อนี้ให้ยังไข่สายใส่น้อมื้อนี้เนาะ นี่ ตัวมันกำลังสิไข่อยู่ก็มีนี่ นั่นๆๆตัวนั้นก็ไข่ดูเถอะ โอ้ยที่การกบไข่เป็นจังซี่เองนะครับ อืม กบออกไข่เป็นจังซี่นะครับกำลังไข่ออกนานออกแล้วไข่ออกแล้วพอดีเลยเมื่อกี้นี่ มองเห็นพอดีเลยครูน่ะไข่ออก ยังไข่ไข่สายครับผมไข่สายมื้อนี้เพราะว่าฝนบ่ตก ไข่มันก็มีไข่ไข่แน่อยู่ดอกแต่ก็ก็บ่ดกบ่หนาปานใดครับผม ก็บ่ดกปานใดขาวๆนั่นก็แม่นหมดแหละครับผมมันก็ไข่สายแน่เนาะครับ ไข่สายอยู่ นี่ก็มีแค่นี้นะครับผม ไข่ที่ขาวๆนี่แหละครับ ไข่พืชที่ไข่ช่วงสายๆ ครับสีสายๆเพราะว่าไข่ยังบ่ทันบ่ทันได้จมน้ำอยู่ครับผม มันจมมันก็พร้อมสิแตกแต่ว่าบ่ทันได้เอาออกครับผมบ่ทันได้เอาออก บ่ทันได้บ่ทันได้เก็บไข่ออกจักหน่อยก่อน ก็เลยได้เอา กบมา เพาะครับผมเอากบมาเพาะเพื่อว่าจะให้มันไข่แต่ก็ ปรากฏว่าก็ไข่อยู่ครับผม กำลังไข่ออกนานออกแล้วไข่ออกแล้วพอดีเลยเมื่อกี้นี่ มองเห็นพอดีเลยครูน่ะไข่ออก ยังไข่ไข่สายครับผมไข่สายมื้อนี้เพราะว่าฝนบ่ตก สวัสดีครับเอาคลิปนี้ก็สิ มาอัปเดตครับเมื่อคืนนี่เป็นวันพระใหญ่เนาะครับ ไข่ที่ขาวๆนี่แหละครับ ไข่พืชที่ไข่ช่วงสายๆครับสีสายๆเพราะว่าไข่ยังบ่ทันบ่ทันได้จมน้ำอยู่ครับผม นี่ ตัวมันกำลังสิไข่อยู่ก็มีนี่ นั่นๆๆตัวนั้นขาวๆอยู่ใต้น้ำก็มีตัวมันจมไปก่อนเนาะครับ ไข่ตัวใดมันจมไปก่อนไข่ก็ไข่ดูเถอะ โอ้ยที่การกบไข่เป็นจังซี่เองนะครับ อืม กบออกไข่เป็นจังซี่นะครับขาวๆอยู่ใต้น้ำก็มีตัวมันจมไปก่อนเนาะครับ ไข่ตัวใดมันจมไปก่อนไข่ก็ก็เลยได้เอา กบมา เพาะครับผมเอากบมาเพาะเพื่อว่าจะให้มันไข่แต่ก็ ปรากฏว่าก็ไข่อยู่ครับผม ก่อน จะมี มันก็บ่ดกบ่หนาปานใดดอกครับ เพราะว่ามันก็ มันบ่แม่นมันฝน ไข่ที่ขาวๆนี่แหละครับ ไข่คือสิไข่ช่วงสายๆครับสีสายๆเพราะว่าไข่ยังบ่ทันบ่ทันได้จมน้ำอยู่ครับผม สวัสดีครับเอาคลิปนี้ก็สิ มาอัปเดตครับเมื่อคืนนี่เป็นวันพระใหญ่เนาะครับกำลังไข่ออกนานออกแล้วไข่ออกแล้วพอดีเลยเมื่อกี้นี่ มองเห็นพอดีเลยครูนะไข่ออก ยังไข่ไข่สายครับผมไข่สายมื้อนี้เพราะว่าฝนบ่ตกมันก็ไข่สายแน่เนาะครับ ไข่สายอยู่ มีแค่นี้นะครับผมบ่ตกเนาะครับ คืนนี้ฝนบ่ตกก็เลย อันนั้นซื่อๆเอามาเพาะเบิ่งมันเป็นวันพระ ที่ขาวๆนี่ครับขาวๆข้างมันก็ไข่สายแน่เนาะครับ ไข่สายอยู่ มีแค่นี้นะครับผม ดูนั่นน่ะตัวนั้นก็ไข่อีกแล้วนั่นน่ะโอ้ ยังไข่อีกอยู่ไข่สายๆไว้มื้อนี้เนาะ นั่นน่ะไข่อีกแล้วโอ้ ตัวเดียว ไข่ดูเถอะ โอ้ยที่การกบไข่เป็นจังซี่เองนะครับ อืม กบออกไข่เป็นจังซี่นะครับผมล่างมิด แต่ไข่มันแต่จับเป็นอันนั้นแหละ เพราะว่าไข่ตัวใดมันจมไปก่อน มันจมลงแล้วมันก็ ดูนั่นน่ะตัวนั้นก็ไข่อีกแล้วนั่นน่ะโอ้ ยังไข่อีกอยู่ไข่สายๆไว้มื้อนี้เนาะ นั่นน่ะไข่อีกแล้วโอ้ ตัวเดียว นี่ ตัวมันกำลังสิไข่อยู่ก็มีนี่ นั่นนั่นตัวนั้น ไข่มันก็มีไข่ไข่แน่อยู่ดอกแต่ก็ก็บ่ดกบ่หนาปานใดครับผม ก็บ่ดกปานใดขาวๆนั่นก็แม่นหมดแหละครับผม ไข่มันก็มีไข่ไข่แน่อยู่ดอกแต่ก็ก็บ่ดกบ่หนาปานใดครับผม ก็บ่ดกปานใดขาวๆนั่นก็แม่นหมดแหละครับผมก่อน ก็มี มันก็บ่ดกบ่หนาปานใดดอกครับ เพราะว่ามันก็ มันบ่แม่นมันฝนกำลังไข่ออกนานออกแล้วไข่ออกแล้วพอดีเลยเมื่อกี้นี่ มองเห็นพอดีเลยครูน่ะไข่ออก ยังไข่ไข่สายครับผมไข่สายมื้อนี้เพราะว่าฝนบ่ตก กำลังไข่ออกนานออกแล้วไข่ออกแล้วพอดีเลยเมื่อกี้นี่ มองเห็นพอดีเลยครูน่ะไข่ออก ยังไข่ไข่สายครับผมไข่สายมื้อนี้เพราะว่าฝนบ่ตก สวัสดีครับเอาคลิปนี้ก็สิ มาอัปเดตครับเมื่อคืนนี่เป็นวันพระใหญ่เนาะครับ มันก็ไข่สายแน่เนาะครับ ไข่สายอยู่ มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับเอาคลิปนี้ก็สิ มาอัปเดตครับเมื่อคืนนี่เป็นวันพระใหญ่เนาะครับ มันจมมันก็พร้อมสิแตกแต่ว่าบ่ทันได้เอาออกครับผมบ่ทันได้เอาออก บ่ทันได้บ่ทันได้เก็บไข่ออกเล็กน้อยก่อน บ่ตกเนาะครับ คืนนี้ฝนบ่ตกก็เลย อันนั้นซื่อๆเอามาเพาะเบิ่งมันเป็นวันพระ ที่ขาวๆนี่ครับขาวๆข้าง นี่ ตัวเพิ่นกำลังสิไข่อยู่ก็มีนี่ นั่นๆๆตัวนั้น ดูนั่นๆตัวนั้นก็ไข่อีกแล้วนั่นน่ะโอ้ ยังไข่อีกอยู่ไข่สายๆไว้มื้อนี้เนาะ นั่นๆๆไข่อีกแล้วโอ้ ตัวเดียวบ่ตกเนาะครับ คืนนี้ฝนบ่ตกก็เลย อันนั้นซื่อๆเอามาเพาะเบิ่งมันเป็นวันพระ ที่ขาวๆนี่ครับขาวๆข้างอ่อน จะมี มันก็บ่ดกบ่หนาปานใดดอกครับ เพราะว่ามันก็ มันบ่แม่นมันฝนเออไข่ดูแท้ โอ้ยที่การกบไข่เป็นจังซี่เองนะครับ อืม กบออกไข่เป็นจังซี่นะครับกำลังไข่ออกนานออกแล้วไข่ออกแล้วพอดีเลยเมื่อกี้นี่ มองเห็นพอดีเลยครูน่ะไข่ออก ยังไข่ไข่สายครับผมไข่สายมื้อนี้เพราะว่าฝนบ่ตก ไข่ที่ขาวๆนี่แหละครับ ไข่พืชที่ไข่ช่วงสายๆสีสายๆเพราะว่าไข่ยังบ่ทันบ่ทันได้จมน้ำอยู่ครับผมมันก็ไข่สายแน่เนาะครับ ไข่สายอยู่ มีแค่นี้นะครับผม ไข่ที่ขาวๆนี่แหละครับ ไข่พืชที่ไข่ช่วงสายๆสีสายๆเพราะว่าไข่ยังบ่ทันบ่ทันได้จมน้ำอยู่ครับผมกำลังไข่ออกนานออกแล้วไข่ออกแล้วพอดีเลยเมื่อกี้นี่ มองเห็นพอดีเลยครูน่ะไข่ออก ยังไข่ไข่สายครับผมไข่สายมื้อนี้เพราะว่าฝนบ่ตกเออไข่ดูแท้ โอ้ยที่การกบไข่เป็นจังซี่เองนะครับ อืม กบออกไข่เป็นจังซี่นะครับผม ไข่มันก็มีไข่ไข่แน่อยู่ดอกแต่ก็ก็บ่ดกบ่หนาปานใดครับผม ก็บ่ดกปานใดขาวๆนั่นก็แม่นหมดแหละครับผมบ่ตกเนาะครับ คืนนี้ฝนบ่ตกก็เลย อันนั้นซื่อๆเอามาเพาะเบิ่งมันเป็นวันพระ ที่ขาวๆนี่ครับขาวๆข้าง ไข่ที่ขาวๆนี่แหละครับ ไข่พืชที่ไข่ช่วงสายๆสีสายๆเพราะว่าไข่ยังบ่ทันบ่ทันได้จมน้ำอยู่ครับผม ดูนั่นน่ะตัวนั้นก็ไข่อีกแล้วนั่นน่ะโอ้ ยังไข่อีกอยู่ไข่สายๆไว้มื้อนี้เนาะ นั่นน่ะไข่อีกแล้วโอ้ ตัวเดียวไข่ดูแท้ โอ้ยที่การกบไข่เป็นจังซี่เองนะครับ อืม กบออกไข่เป็นจังซี่นะครับผมบ่ตกเนาะครับ คืนนี้ฝนบ่ตกก็เลย อันนั้นซื่อๆเอามาเพาะเบิ่งมันเป็นวันพระ ที่ขาวๆนี่ครับขาวๆข้าง สวัสดีครับ เอาคลิปนี้ก็สิ มาอัปเดตครับเมื่อคืนนี่เป็นวันพระใหญ่เนาะครับฝนบ่ตกเนาะครับ คืนนี้ฝนบ่ตกก็เลย อันนั้นซื่อๆเอามาเพาะเบิ่งมันเป็นวันพระ ที่ขาวๆนี่ครับขาวๆข้างเด้อใครดูเถอะ โอ้ยที่การกบไข่เป็นจังซี่เองนะครับ อืม กบออกไข่เป็นจังซี่นะครับผม ไข่ที่ขาวๆนี่แหละครับ ไข่พืชที่ไข่ช่วงสายๆครับสีสายๆเพราะว่าไข่ยังบ่ทันบ่ทันได้จมน้ำอยู่ครับผมขาวๆอยู่ใต้น้ำก็มีตัวมันจมไปก่อนเนาะครับ ไข่ตัวใดมันจมไปก่อนไข่ก็ นี่ ตัวมันกำลังสิไข่อยู่ก็มีนี่ นั่นๆๆตัวนั้นล่างมิด แต่ไข่มันแต่จับเป็นอันนั้นแล้ว เพราะว่าไข่ตัวใดมันจมไปก่อน